อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ก็วันนี้นะครับนับว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับว่ากล้วยหอมนั้นจะอยู่กับเราไปอีกนานๆประมาณสองร้อยปีนะครับ
โอ้มันเปลืองมันเปลืองแพมเพิร์ส
เหรอ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอยู่ตอนนี้อายุขนาดนี้แล้วฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นนะ
เอ้ย
ผมได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทน
อ่ะตัวแทน
แต่ผมยังไม่บอกว่าจากใคร
อันนี้
ก็ผมได้ทราบข่าวมาเล็กน้อยนะครับก็ผมก็ยินดีได้ฟังจากน้องมานะครับวันนี้มีคนต้องการอยากจะมอบของนะครับเป็นของขวัญ
ครับ ครับผม
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม สักประมาณฝ่ามือได้
เอ้เห
สักประมาณฝ่ามือแต่ถ้าเกิดไปทำดีไม่ดีอาจจะสองมือกบสองเท้าปิดอย่างนี้
อันนี้
นะครับก็ ผมจะไม่บอกว่าของขวัญเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับคุณลุงคมแล้วก็น้องสุรพงศ์
ครับ
นะครับ ที่จะมีของมามอบให้กับหัวหน้า
โอ้โห
นะครับให้คนดูที่นี่เป็นสักขีพยานกันทุกคนอ่ะ
ครับผม
ก่อนที่จะมอบ มีอะไรจะพูดจากใจไหม อ่ะ
ไม่กล้าพูดหรอก
ถ้าไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรมากครับเขาเห็นว่าหัวหน้านั้นแต่งหน้ารู้สึกว่าหมู่นี้จะซีดๆไปนิดนึง
ครับผม
อ๋อ
เลยไปซื้อแป้งมาให้ตลับหนึ่ง
เอา
เป็นของขวัญอ่ะขอเชิญขอเชิญอ่ะขอเชิญน้องน้ำนะครับน้องสุรพงศ์พร้อมด้วยคุณลุงคุมนะครับมอบของนะครับให้กับหัวหน้า
มึง
โอเคนี่ต้องมอบด้วยแป้ง
ขอเสียงประเมินหน่อยคร
ไอ้ไอ้อัย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเอา
บ
ผมก็ยังไม่รู้เป็นอะไรเขาบอกว่าพี่ผมจะเอาแป้งให้หัวหน้า
เอาไปเลย
อ๋อ
เปิดให้ดูหน่อยผมอยากรู้ว่าเบอร์อะไร
อันแน่อย่างนั้นขอดูด้วยสักคน
นี่นี่ เบอร์สาม
แต่ผมอยากดูตอนนี้
ข้างในข้างในใช่ไหม
อยาก
จริงๆอยากได้เบอร์ห้าประหยัดไฟ
ผมโห
คนละอย่างกัน
อาจจะได้ อาจจะได้มากกว่าเบอร์ห้า
เออ
อะไรอ่ะ ทองโอ้ ซื้อทองให้เหรอ
นะฮะคุณคุณบอก
อ่ะขอเสียงประมือสักครั้งหนึ่งครับ
ดาวร้ายสุรพงษ์เป็นคนมอบให้
มอบให้ทำไม
หัวหน้าให้มาเยอะแล้วลูกน้องก็อยากให้บ้าง
นะฮะ
อันนี้ผมผมเข้าใจอยู่นะครับว่าแต่ขอให้หัวหน้าเนี่ยพูดอะไรกับน้องสักนิดนึง
อ่ะ
นะครับที่น้อง
ให้ให้น้องพูดก่อนดีกว่า
อ้าวน้องอ่ะน้องมีน้ำมีอะไรจะพูดไหม
ให้เพราะอะไร
น้องก็ไม่กล้าพูด
อ่ะน้องพงพูดหน่อย อ่ะพูดหน่อย เออ ลุยกันกี่โมเดง
<laughs> ก็ปีใหม่แล้วก็วันเกิดไม่ได้ให้ก็เลย อของเดือนนี้ก็เลย
วันยังไม่ถึงวันเกิดที่ไหน
ให้ก่อนเลยเพราะว่าวันเกิดนั้น
อ๋อปีใหม่ด้วย
ไม่มีเวลา
อ่า
บัตรกระส้มขออภัยทางด้านท่านผู้ชมนะครับขอเวลาเล็กน้อยบาทคงจะไม่รบกวนเวลาท่านมากมาย นะครับก็หัวหน้าเป็นทั้งหัวหน้าแต่ไม่เคยมีอะไรใส่กับเขา จริงๆครับหัวหน้าไม่เคยใส่ทองเลยใส่แต่สรงกับ
ไม่อยากใส่
กับ กับอ่า
นี่
อาสริยานาคอ่ะ
โอ้เปียตนะ
ก็เลย
ถ้ากูซื้อได้ตั้งร้อยหนึ่งแล้วทองอ่ะ
บาท
โอ้อาจารย์ตาเมียไอ้โอ้ยเมีย
อืม
ให้ทองหัวหน้ากูก็มีมาเหมือนกัน
อ่า
อะไรให้อะไร
มีอะไร
วันนี้ก็ให้หัวหน้าเหมือนกัน
ให้อะไร
ให้อะไร
ผมก็มีทองมาฝาก
อ่าให้อะไรครับ
อ่ามา
ครับ
นักใครจะมอบให้ให้มาเลย
ครับฮะ บาทบาทจ้าชอบสันก็ได้พยายพ้นก็ระวุ่น
อาเยี่ยมย้ายมอบต่อ
โอ้พยายสรนี่ก็ระวุ่นระเวีย ไอ้ไอ้โอ้ย
มันระบึ้นหน้ามือพเนพยายได้เสมอเนี่ยโอ้ย
แจ้เองสรก็เลยไอ้พยายระวุ่นสดไอ้โจ้เจอ ไอ้โอ้ยโอ้ยให้ทอง
อ้อยอ้อยเมียหัวหน้า
ให้ทองผมก็มีทองมาฝาก
ไหน
อาจจะเล็กๆไม่ใหญ่เท่าเขา
เออไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ครับก็มีเหมือนกัน
เออ
หงทอง
อาขอเตียวเราเลยครับ อย่าไปว่า วันเกิดไม่ยอมบอกนะ
อืม
หลายงานแล้วก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วันนี้เลยบาทออตตู้เจ้าพาปอง
นะฮะ อ่า ถือว่าสวัสดีปีใหม่เนาะ
จ้าสวัสดี
ครับ
ครับก็ต้องชี้แจงนะฮะน้องสุรพงษ์กับน้องน้ำก็เปรียบเสมือนลูกนะฮะเพราะว่า
ปีใหม่ และน้องๆในคณะด้วย
มาอยู่ตั้งแต่คณะเริ่มตั้งแต่ผมเดินเล่นวิกแล้วขี่มอไซค์ไปด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม น้ำมันจุลกู้อ่ะงับ
มีบ้านมีรถนะฮะมีที่นามีอะไรมากมายนะฮะเขาก็ อยากเขาบอกว่าเขาอยากจะให้อะไรแต่ผมก็ไม่รู้ว่าให้อะไรนะฮะก็ขอให้น้อง สุรพงษ์นะฮะน้องน้ำพร้อมกับทีมงานทุกคนนะฮะขอให้มีความสุขขอให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะฮะขอให้งานทีมงานของเราเล่นจน
แล้วก็ ทุกคนเลย ครับ บาท
จนคนดูดูไม่ได้
อืม
นะเล่นจนเขาไม่มีอะไรจะให้เขาดูจนแก่จนเฒ่าเนาะ
ครับครับ
ไอ้ตายคาโรงเลย
อาพี่อาอาพี่เกียร์อวยพรให้หัวหน้าแทนผมอวยพรไม่เป็นเป็นแต่ด่า
นะ นะฮะ คนแก่ ให้ให้คนแก่ที่สุดอวยพร
ผมเนี่ยอายุน้อยกว่าเขาที่สุดเลยดูหน้าผมนี่หน้าผมอ่อนยิ่งกว่าตูดเด็กอีก
อันนี้
อันนะครับก็ผมในฐานะเป็นตัวแทนของน้องๆนะครับทุกๆคนนะครับก็ปีใหม่นะครับปีนี้รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยคึกคืนเหมือนที่ผ่านๆมา
ครับผม
นะครับก็เนื่องด้วยอาจจะเป็นปัญหาบางคนไม่สบายบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มันเป็นธรรมดาครับในเมื่อขอให้หัวหน้าเนี่ยใจหนักแน่นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันไปนะครับเพราะว่าถือว่าเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับแต่บางคนนะครับผมก็เตือนในฐานะผมเป็นพี่นะครับเราก็อย่าใช้ความว่าเราอยู่มานานนะครับก็ต้องพวกเราจะอยู่ได้นะครับก็อยู่ในทีมของเราคนอื่นจะมาทำลายเราไม่ได้นะครับ อะไรจะยิ่งใหญ่ไปมากกว่ากำลังใจ และพลังแรงใจที่เราต่อสู้ร่วมกันปีใหม่ผมก็ขออวยพรให้หัวหน้านะครับผมก็จะซื้อแบรนด์มาฝากและบำรุงสมองบ้าง
นี่
นะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ขอให้มันผ่านไปไอ้ที่ใหม่ๆผมรู้ว่าตอนนี้นะครับกล้วยหอมมีอยู่สองสายนะครับอันนี้สายหนึ่งคือกล้วยหอมจงศิลป์อีกสายหนึ่งคือศิษย์กล้วยหอมนะครับก็จะมีแต่การพัฒนาก็ขอให้พัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดถ้าหยุดแล้วศิลปะ
ครับ
แห่งอีสานใต้คงจะไม่มีอย่างแน่นอนนะครับผมขออวยพรให้นะครับผมไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนะฮะขอให้ผู้ชมนะฮะแฟนคลับขอขอให้รวยรวยนะฮะวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนสวัสดีครับนะฮะ
ครับผม